เนี่ยไอ้ท่าเนี่ยผมอยากได้ไตัวแดงอะ่ะมันมีเว้ยท่านี้อ๋อถ้าเครืงวงกลมอย่างนี้คือมันสับหลอกเว้ยแบบเฮ้ยจะไปอย่างเงี้ยปุ๊บกูไปขวานะเออสับหลอกกิเลสวันกิเลสสองกิเลสทียร์ไอ้เหี้ยมึงนี่น่า เติมด่วนเติมไวปลอดภัยไม่มีชิ่งจัดเลยที่เปเทูวินเสริมดวงได้ไม่จบไม่สิน้นเพราะเปทูวินมีแพคให้ฟินมากมายราคาโคตรถูกจ่ายสบายจะรอช้าอยู่ยต่อองเปทูวินเอาละครับผมและสําหรับคนที่ไม่อยากจะตามบอดนะครับสําหรับการดูช่องของผมโอ้ช่องของผมมีแสงสอง้อนต่างๆเยอะแยะ,แยะมากมาย ผมแนะนำเป็นอ f ฟ u ัซซิโ o เลยเนะครับผมสวะผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่คีย์โคดผมด้วยนะครับผมรถทันที1หนบาทเลยนะครับผมอ่อ้าวเฮ้ยเพื่อนคีย์บอร์ดเป็นไรอ่ะ เป็นอะไรเนี่ยพิมไม่ติดเลยอ่ะพังแล้วมึงทำไมไม่เข้าเมอร์คิวล่าหาของดีๆล่ะเดี๋ยวนี้ก็ใช้กันแต่เมอร์คิวร่าทั้งนั้นแหละก็ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ตติดง่ายไม่ใช่ละ ็เพราะว่าเมอร์คูาเขามีแต่ของดีๆกัดเจ็ตสดใหม่หูฟังร้อนๆโน้ตบุ๊กทีซีราคาก็ถูกใจจัดส่งถึงไวทันใจพี่ๆก็จัดไปเลยซื้อเมงคู r ่าเลยครับเมอร์คูล่าเมอร์คูากัดเจ็ตที่ใช่ยังไงก็เมอร์คูล่าจำให้ดีนะครับที่เดียวจบครบทุกไอเดียถ้าเกมมิ่งเกียรต้องเมอร์คูเลยครับ The lineup for the Raptors looks like this: Yazzy Dudek begins in goal. Is it going to be oh, commanding goalkeeping? Rykard. Right on. on to Silva. Well, that's how to put in a clean tackle. Well, that's common sense refereeing to play advantage. โอ๊ยโดนวิจิวเด้งเข้าเฉยอ้าวเจ็บแล้วนี่โอ้ยอยากดิ้นดีเลยไม่คี This attack looks highly promising. Able to <laughs> side. A goal. In the lead again. not the human <laughs> Gino Intercepted <leader>. effortlessly. Can he find the right pass? Well they had the advantage. That's <laughs> good <laughs> refereeing. cut out. <laughs> Someone, and she's, in the mood today. she's gone and made it a double well on the cusp of the final whistle and the home side really prospering today Stuart interested to get your take well what an excellent performance this has been they've had complete control for most of the game the movement done. clever passing and energy have been a joy to watch it's been a really good win for them Oh surely! And there it is! A goal that will... Pomare Sawa. And Bernardo Silva has it. On to Cafu. Gets that. On that final pass you just feel. Remaining here. That is how to apply the pressure. Oh. And a throw in forthcoming. Trippier. And it's played into the centre. Good piece of defending. This might be the perfect counter attacking opportunity. Him! แล้วผมไม่เคยเจอสไตล์แบบนี้ผมต้องผมต้องสู้ไงวะทุกคนเฮ้ยสไตล์อย่างนี้เราต้องสู้ไงวะเนี่ยก็คือหามุมยิงเหรออ๋อปั่นๆเอาเนาะหนีมือในกูโอเคทิมเป็นพ่อ คือมันอีกเขายากว่าเวสียเวลาชิบหายเลยว่ะเจออเฮียนี่แต่ว่าไม่เป็นไรเราเล่นแจ็กกี้ลิตไปแหละฝึกวิชาอาคมเนี่ยไอ้ท่าเนี่ยผมอยากได้ตัวแดงอ่ะมันมีเว้ยท่านี้ ถ้าอะไรที่ต้องจำบ้างเนี่ยว <we> ิยหุยท่าเมื่อกี้ทำไงวะฝนมวัวมอนดูก็กีดไม่อยู่ okay. put the cross อ๋อถ้าคึ้นวงกลมอย่างนี้คือมันสับหลอ,อกเว้ยแบบเฮ้ยจะไปอย่างเงี้ยกูปไปขวานะเออเงียสับหลอ,อก ท่าหนึ่งจังหวะแต่ปกติเราเราจะบอลโรอย่างเดียวใช่ไหมเวลาเราฝึกเอ้ยเวลาผมเล่นผมไม่ใช่ไม่ใช้ท่าเยอะตอนนี้เหมือนเหมือนสับหลอกอะ่ะเหมือนเราเราเราหมุนรอบบอลหนึ่งทีอะ่ะใครบอลเล่เลยท่าที่บู์สปีดได้มันคือท่าอะไรอ่ะกดยังไงอะ่ะ up oh. okay. I won ปุ๊บก็ปปมามอยู่ริมเส้นเฮ้บอ่าเราหลอกเอ้บอ่าเราหลอกเราหรือแล้วมันมีแบบเราเราหลุดเลยปะ โยก2ทีปึ๊บพอพอเราสับแล้วเราเลือกทิศออกสับทางแล้วเลือกทิศออกโอเคสับแล้วเราเลือกทิศออกสับแล้วเราเลือกทิศออกโอเคงั้นมามุมนี้เราก็โ็เลี้ยงมาใช่ไหมปึ๊บเราสับแล้วเราเลือกทิศออกอย่างนี้มันก็แบบชากได้อยู่นะปึ๊บก็ปัดมุมนี้ ไม่ได้ใช้จริงหรอกครับได้ใช้ก็ต่อมเมื่อมันทำจเนเป็นแบบจิตลักษณะ Now, เฮ้ยโ oh h ้โ o ไอ้เดี a วคนนี้ลุดเฉยแม่งเล่นโคตรดีเลยวะมัวดี โโหเชี่ยอย่างป๊ปเป้เลยเวะ่ะดีละไม่อ่านชื่อมันเล่นสไตล์เรามันมันไหมเฮ้ยเออไม่เหี้ยขู่ขิงใช่ป่้สัตว์คนตีน Not a bad looking ball. Nicely played through. Kept out, but for how long? Crucial defending. A chance now for a quick transition. Well, that was such an important save. Trying to claw back a two goal deficit would have been so difficult. Maybe a turning point in the game. ต้องเกินโหโคช้าไ้สัตว์ <laughs> ไม่ให้นะไม่ให้สม่งเบาเลยเลือกตัวล่างเอ้ยสวยวิดิวเอ้ยไม่เอาไม่ไม่เอาไม่รอดไม่เอาไม่รอดเข้าไวเข้าไวหายใจเข้าลึกๆอย่าร้อนอย่าร้อนอันนี้มันร้อนละส่งเลยร้อนแล้ว from him over it comes Ooh. it was set up for the shot but then he went for brute force when a cool head was needed Karincha could they take advantage here time's starting to be the enemy now and that will any defensive worry okay. gileas one gileus two Kill is Tia forward Now to make the right choice. Oh, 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 oh. And there's the final whistle. A positive result, at least as far as the away fans are concerned. So you're... To oh the right well, i think she's got every right to shoot from there but on this occasion she makes the wrong sort of contact ปากตาง <AN> เลยอยากเล่น <anonymous> ค <teenage father online> <c oughs> ือบ้าแล้วแม่งเล่นแต่แจ็คกิลลิตตอนนี้กูไม่ได้ไปเจอแมตต์เอฟเคนั่นเลยคือไม่มีแบบแผนหายะเลยร้อนสัสๆบอกได้คำเดียวรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองก็บ้าเอ้ยไอ้ไอ้แจ็คไอ้มันเป็นมันเป็นการลงโทษของมึงแล้วเนี่ย รู้เปล่าเพราะมึงไงเนี่ย <laughs> เล่นเฮียอะไรบอลเสียเย็ดแม้เชียแล้วกูตับแผนไปแล้ววะด well, well ิเฮียหลังรั่วดิโอเยีเ่ยวใจเลยเอ้โอ้กูตัว Now, who can he play it to? Well, they're certainly thinking about a winner. But a good Ow! Yeah, boy. A little time left. That will be Astonishing drama. Well underway again. It's a narrow 2-1 lead as things stand. Well the referee has instructed the board official to put two minutes on the board. เยอะจ็กกี้ลิทมึงเนี่ยทำให้โดนเม är, mm ็ดแรกแล้วก็งานหยาบเลยเออสนามปวดตามากสนามมืด <im ful> จา,านน่าจะทำแวนเนอร์นะมันพูดเก็บเสียแต่ั p แน่ๆโจม็นตัวเวนเสวาวะแบกเคียร์ Here. แล้วเรายัางไม่แพ้เลยตาดิ